สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐธิดาทองเหลือค่ะ เป็นนักวิทยาศาสตร์ระดับปฏิบัติการส่วนวิเคราะห์วัสดุทางวิทยาศาสตร์ค่ะ
ผมนายณัฐธัญเข็มทรัพย์นะครับ มาจาก ส่วนวิเคราะห์วัสดุยางวิทยาศาสตร์เช่นเดียวกันครับตำแหน่งนักวิทยาศาสตร์ระดับปฏิบัติการครับ
ค่ะวันนี้เราทั้งสองคนนะคะได้รับมอบหมายจากท่านผอ.หันษามีประดิษฐ์ค่ะให้มาบรรยายในหัวข้อเรื่องการนำเครื่องมือวิเคราะห์ทางวิทยาศาสตร์เข้ามาทดสอบคุณสมบัติของวัสดุที่ใช้ในงานทางค่ะ โดยส่วนวิเคราะห์วัสดุทางวิทยาศาสตร์นะคะได้รับการสนับสนุนเครื่องมือจากเงินงบประมาณลงทุนหมุนเวียนของสำนักเครื่องกลค่ะประจำปีงบประมาณ 2568 ค่ะโดยเครื่องมือที่เราได้รับการสนับสนุนมาทั้งหมดค่ะสามารถแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มด้วยกันก็คือกลุ่มที่ 1 กลุ่มเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ที่ทดแทนอุปกรณ์เก่าค่ะได้แก่เครื่องเร่งสภาวะเครื่องวัดสีเครื่องหาค่าความต้านแรงเฉือนค่ะเครื่อง Tensile Strength ขนาด 250 กิโลนิวตันสำหรับการทดสอบแผ่นใยสังเคราะห์ค่ะเครื่อง Tensile Strength ขนาด 5 กิโลนิวตันสำหรับทดสอบแผ่นยางรองสะพานค่ะและอีกกลุ่มหนึ่งนะคะก็เป็นกลุ่มเครื่องมือใหม่ที่ทางส่วนวิทย์เนี่ยยังไม่เคยมีนะคะได้แก่เครื่อง ICP-OES เครื่อง OES เครื่อง EDX เครื่อง UV Spectrometer ค่ะ GCMS HPLC และเครื่อง Asphalt Centrifuge Extractor ค่ะ โดยจะขอเริ่มจากเครื่องที่1นะคะเครื่องเร่งสภาวะหรือว่าเครื่อง Accelerate Weatherometer ค่ะเดิมทีส่วนวิทย์นะคะมีเครื่องเร่งสภาวะอยู่แล้วถึง2เครื่องด้วยกันค่ะโดยทั้ง2เครื่องเนี่ยเป็นคุรุภัณฑ์ประจำปีงบประมาณ 2534 และ 2539 ค่ะซึ่งมีอายุการใช้งานร่วม 30 ปีนะคะโดยปีปัจจุบันนะคะเราได้รับการสนับสนุนเข้ามาเพิ่มอีก1เครื่องค่ะโดยเครื่องใหม่สามารถใส่ตัวอย่างวิเคราะห์ได้พร้อมกันทั้งหมด 65 ตัวอย่างค่ะหลักการของเครื่องเร่งสภาวะก็คือเราจะสามารถจำลองสภาวะ ภายนอกแวดล้อมอะค่ะเพื่อดูการเสื่อมสภาพของวัสดุ เช่นการจำลองแสงอัลตราไวโอเลตจาก xenon lamp ค่ะการจำลองระบบฝนและความชื้นจากการสเปรย์น้ำ deionization ค่ะแล้วก็จะมีการจำลองอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องภายใน chamber ค่ะ โดยการทดสอบเครื่องเร่งสภาวะนะคะเราจะปฏิบัติงานตาม ASTM G155 ปี 2021 ค่ะ Standard Practice for Operating Xenon Arc Lamp Apparatus for Exposure of Material ค่ะจะมีการใช้ Xenon Lamp นะคะที่ความยาวคลื่น 340 นาโนเมตร ขนาด 0.35 วัตต์ค่ะแล้วก็จะเป็นการให้แสงแบบ Continuous Light ที่อุณหภูมิ 63 องศาเซลเซียสนะคะโดยจะมี cycle ในการจำลองการเสื่อมสภาพตัวอย่างตาม ASTM G155 ค่ะอยู่2 cycle ด้วยกันโดย cycle ที่1ค่ะจะเป็นการให้แสงเพียงอย่างเดียวจำนวน102 นาทีค่ะถัดมานะคะจะเป็น cycle ที่2การให้แสงพร้อมการสเปรย์น้ำค่ะรวม18 นาทีนะคะ โดย2 cycle ค่ะจะทำงานติดต่อกันอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยจำนวนระยะเวลาของวัสดุที่เข้าทดสอบด้วยเครื่องเร่งสภาวะค่ะ จะขึ้นอยู่กับชนิดแล้วก็ประเภทของวัสดุค่ะ โดยวัสดุที่สามารถทดสอบด้วยเครื่องเร่งสภาวะได้นะคะ ก็จะมีแผ่นสะท้อนแสงค่ะ จะทดสอบตามมาตรฐาน ASTM D4956 ปี 2019 ค่ะ แล้วก็จะเป็นกลุ่มตัวอย่างสีนะคะ สีจราจร สีจราจรชนิดน้ำ และวัสดุโคพลาสติกค่ะ จะทดสอบตามมาตรฐานอุตสาหกรรมมก 415 มก 2529 และ 2611 ตามลำดับค่ะ ซึ่งประโยชน์ที่จะได้รับจากเครื่องเร่งสภาวะนะคะ จะทำให้เราเนี่ยสามารถควบคุมคุณภาพของวัสดุที่ใช้บนท้องถนนได้ค่ะ เช่น ควบคุม คุณภาพของป้ายจราจรบอกเส้นทาง หรือว่าควบคุม สัญลักษณ์บ่งบอกความเป็นอันตรายบนท้องถนนนะคะให้มีคุณภาพไม่สึกไม่เกิดความเสียหายในระหว่างใช้งานได้ค่ะ เครื่องถัดมานะคะเป็นเครื่องวัดสีหรือว่าเครื่อง colorimeter ค่ะ เช่นเดียวกันส่วนวิทย์เนี่ยมีอุปกรณ์เดิมอยู่แล้วถึง 2 เครื่องด้วยกันนะคะ เป็นเครื่องแบบ portable 1 เครื่องค่ะ แล้วก็เป็นเครื่องแบบตั้งโต๊ะ 1 เครื่องค่ะ โดยเครื่องแบบตั้งโต๊ะนะคะ จะเป็น คุรุภัณฑ์ประจำปีงบประมาณ 2539 ค่ะ ก็มีอายุการใช้งานนานพอสมควรค่ะ โดยทั้ง 2 เครื่องในปัจจุบันเนี่ยค่ะยังสามารถใช้งานได้ดีอยู่นะคะ แต่ว่าทั้ง 2 เครื่องมีข้อจำกัดอยู่ที่ว่าไม่สามารถวัดค่าสีของแผ่นสะท้อนแสงชนิดสีฟลูออเรสเซนต์ได้ค่ะ ประกอบกับในปัจจุบันนะคะ มีการนำแผ่นสะท้อนแสงชนิดสีฟลูออเรสเซนต์เข้ามาใช้งานบนท้องถนนมากขึ้น เนื่องจากมีประสิทธิภาพที่ดีมากกว่าสีธรรมดาในเวลากลางวันนะคะ เราก็เลยได้รับการสนับสนุนเครื่องใหม่เป็นชนิด Bispectral Fluorescent Colorimeter เข้ามาค่ะ โดยหลักการของเครื่องนี้ค่ะ จะมีการให้ light source หรือว่าปล่อยแสงออกมานะคะ ก็คือ xenon lamp เข้าไปตกกระทบที่แผ่นสะท้อนแสงค่ะ โดยแผ่นสะท้อนแสงก็จะทำการสะท้อนแสงและอาจจะเกิดการเรืองแสงหรือว่าฟลูออเรสเซนต์ขึ้นมาค่ะ โดยแสงที่เกิดขึ้นนะคะ จะถูกตรวจวัดโดย detector แล้วคำนวณผ่านคอมพิวเตอร์ค่ะ แปลงค่าออกมาได้หลายสเกลเลยนะคะ เช่น สเกล CIE Lab CIE LCH RDAB Coordinate XYZ หรือว่า Coordinate XYY ค่ะ โดยแผ่นสะท้อนแสงค่ะจะรายงานผลออกมาเป็นค่า coordinate รงควัตถุ xy และตัวประกอบความส่องสว่างก็คือ y ใหญ่ค่ะ โดย illuminance ของเครื่องนี้นะคะ ก็สามารถเลือกได้หลากหลายอย่างที่โชว์อยู่นะคะ แต่ว่าแผ่นสะท้อนแสงเนี่ยจะเลือก illuminance D65 นะคะทับ2ซึ่งเป็นตัวแทนของแสงอาทิตย์เฉลี่ยรวมรังสี UV ที่ 6,500 เคลวินค่ะ เป็นการวัดค่าแสงในเวลากลางวันค่ะ แล้วก็ illuminance A ทับ2ค่ะ เป็นตัวแทนของหลอดไส้ก็คือการจำลองการวัดค่าสีในเวลากลางคืนค่ะ ตัวอย่างที่สามารถทดสอบด้วยเครื่องนี้ได้นะคะ ก็คือจะเป็นแผ่นสะท้อนแสงจะทดสอบในรายการสีที่มองเห็นในเวลากลางวันกลางคืน แล้วก็ตัวประกอบความส่องสว่าง ตามมาตรฐาน ASTM D4956 ค่ะ โดยประโยชน์ที่จะได้รับนั่นก็คือเราสามารถวัดค่าสีของแผ่นสะท้อนแสงชนิดฟลูออเรสเซนต์ได้นะคะทำให้สามารถควบคุมคุณภาพให้อยู่ตามเกณฑ์มาตรฐานได้ค่ะ และยังสามารถเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ใช้ท้องถนนได้ด้วยค่ะ
สำหรับเครื่องต่อไปนะครับจะเป็นเครื่อง Dynamic Shear Rheometer นะครับ โดยเครื่องนี้นะครับจะ ใช้วิเคราะห์หาค่าความต้านแรงเฉือนของวัสดุแอสฟัลต์นะครับ โดยตัวเครื่องนี้นะครับเราจะวิเคราะห์โดย เพื่อหาค่า Compact Modulus นะครับ ในการหาค่าคุณสมบัติของแอสฟัลต์ ว่ามีคุณสมบัติเหมาะสมกับการใช้งานหรือไม่นะครับ โดยเครื่องนี้ก็จะมี ตัวเครื่องก็จะมีองค์ประกอบหลักๆก็คือเป็นแผ่นเพจเพื่อรับแรงให้แรงกับตัววัสดุนะครับ แล้วก็ควบคุมอุณหภูมิตาม มาตรฐานการทดสอบที่กำหนดเอาไว้นะครับแล้วก็มีซอฟต์แวร์เพื่อประมวลผล โดยเครื่อง DSR นะครับจะถูกใช้ใน กับวัสดุ Asphalt ที่เป็น Asphalt Cement นะครับ Modified Asphalt Cement แล้วก็ตัวที่ Asphalt Cement ที่ปรับปรุงคุณภาพด้วยยางพาราธรรมชาตินะครับรวมถึง Asphalt ประเภท Performance Grade ด้วยนะครับ โดยประโยชน์ที่จะได้รับนะครับเนื่องจากว่า ตัวอย่างของ Asphalt นะครับเรามีปริมาณตัวอย่างเข้ามาเป็นประจำปริมาณมากนะครับ เครื่องเดิมก็ยังสามารถใช้งานได้ดีอยู่แต่ว่าการที่มีเครื่องมือตัวใหม่เข้ามาทำให้เราสามารถทำงานได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นเครื่อง Tensile Strength Tester ขนาด 250 กิโลนิวตันนะครับ เครื่องนี้นะครับก็คือจากเดิมนะครับเราไม่สามารถทดสอบวัสดุชนิดใหม่ๆที่มีความแข็งแรงมากขึ้นได้นะครับ เราจึงได้เครื่องมือชิ้นนี้มาที่สามารถรับแรงได้มากขึ้นทำให้เราสามารถทดสอบวัสดุที่มีความแข็งแรงมากขึ้นได้นะครับ โดยสำหรับเครื่องนี้นะครับจะทดสอบวัสดุในกลุ่มของ Geosynthetic นะครับอย่างเช่น Geotextile Geogrid หรือว่า Geomembrane นะครับ โดยประโยชน์ที่จะได้รับจากเครื่องมือนะครับก็คือทำให้เรารองรับการทดสอบวัสดุที่มีความแข็งแรงมากขึ้นได้นะครับ เราไม่จำเป็นที่จะต้อง ส่งตัวอย่างที่เราเคยส่งไปยังหน่วยงานภายนอกนะครับ เราสามารถนำมาทดสอบเองได้แล้วนะครับซึ่งการทดสอบไปยังหน่วยงานภายนอกเนี่ยเรากินเวลาต้องรอผลทดสอบกลับมาเนี่ย 1-2 เดือนนะครับ ซึ่งการที่เรามีเครื่องมือมาทดสอบเองได้นั้นทำให้เราสามารถ ได้ผลการทดสอบที่รวดเร็วยิ่งขึ้นแล้วว่าเราสามารถจัดการตัวอย่างได้ ดีขึ้นนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเครื่องทดสอบแรงดึงขนาดไม่เกิน 5 กิโลนิวตันนะครับสำหรับแผ่นยางรองสะพานนะครับ เครื่องนี้ก็หลักการทำงานก็เหมือนกับ 250 กิโลนิวตันนะครับเพียงแต่ว่าขนาด จะทำให้เหมาะสมกับชนิดของตัวอย่างที่เป็นแผ่นยางรองสะพานนะครับ โดยเครื่องนี้นะครับตัวอย่างก็จะใช้กับที่เป็นแผ่นยางรองสะพานตามมก. 9512533 นะครับโดยสามารถรองรับทำงานในกลุ่มของที่เป็นวัสดุที่ มีส่วนผสมของยางพาราอื่นๆได้อย่างเช่น guide post ที่เป็นยางนะครับหรือว่า barrier ด้วยเช่นกันนะครับ ก็ สำหรับเครื่องนี้ก็มีเครื่องมือเดิมอยู่แล้วซึ่งก็ทำให้สามารถทดสอบงานได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะถัดมานะคะจะขอนำเสนอเครื่องมือในกลุ่มที่ 2 ค่ะ คือเครื่องมือใหม่ที่ทางส่วนวิทย์ยังไม่เคยมีนะคะ จะเริ่มจากเครื่องที่ 1 ค่ะ เครื่อง Inductively Coupled Plasma Optical Emission Spectrometer นะคะ หรือว่าเราจะเรียกสั้นๆว่า ICP-OES ค่ะ โดยเครื่องนี้ค่ะเป็นเทคนิคที่เราสามารถวิเคราะห์หาปริมาณของธาตุในตัวอย่างได้รวมถึงการหาปริมาณของธาตุที่เป็นโลหะหนักค่ะตะกั่วแคดเมียมหรือปรอทจากตัวอย่างสีที่ใช้ทำเครื่องหมายจราจรบนผิวทางได้ค่ะ โดยข้อจำกัดของเครื่อง ICP นะคะมีเพียงนิดเดียวก็คือตัวอย่างที่สามารถวิเคราะห์ด้วยเครื่องนี้ได้ค่ะจำเป็นจะต้องเตรียมให้อยู่ในรูปของสารละลาย ดังนั้นเราจึงต้องมีขั้นตอนการเตรียมตัวอย่างค่ะ โดยขั้นตอนการเตรียมตัวอย่างค่ะจะทำงานร่วมกับเครื่อง Microwave Digestion เครื่อง Microwave Digestion ก็จะใช้กรดเข้มข้นสูง ความดัน แล้วก็อุณหภูมิที่สูงค่ะ ช่วยย่อยตัวอย่าง ไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างสีหรือว่าตัวอย่างโลหะที่ต้องการจะวิเคราะห์หาธาตุและองค์ประกอบนะคะ เตรียมให้อยู่ในรูปของสารละลายค่ะ โดยเมื่อเราเตรียมตัวอย่างให้อยู่ในรูปของสารละลายได้แล้วค่ะ เราก็จะสามารถ inject เข้าเครื่อง ICP-OES วัดหา ส่วนประกอบที่เป็นธาตุได้ค่ะ ซึ่งเราจะสามารถ inject ได้ด้วย manual คือ inject ได้ด้วยตัวผู้ปฏิบัติงานนะคะ หรือว่าจะใช้อุปกรณ์เสริมที่ชื่อว่า Auto Sampler Machine ในการ inject สารเข้าเครื่องได้ค่ะ โดยเมื่อ inject สารเข้าเครื่องไปแล้วค่ะ สารจะถูกดูดผ่าน nebulizer ค่ะพ่นตัวอย่างที่เตรียมจากในรูปสารละลายค่ะ ให้เป็นรูปละอองฝอย ถูกสเปรย์เข้าไปใน spray chamber ค่ะ จากนั้นจะมีตัวอย่างเพียงจำนวนหนึ่งค่ะถูกดูดขึ้นไปใน ICP Torch โดย ICP Torch ค่ะจะถูกบรรจุไปด้วยพลาสมาที่ถูก generate จากแก๊สอาร์กอนบริสุทธิ์ 99.99%ด้วย RF coil ค่ะ โดยพลาสมาที่มีอุณหภูมิสูงถึง 10,000 เคลวินนะคะจะเข้าไปกระตุ้นอะตอมหรือธาตุที่อยู่ใน ICP Torch นะคะให้รับพลังงานแล้วก็กระตุ้นตัวเองขึ้นไปอยู่ใน excited state จากนั้นจะคายพลังงานกลับลงมาที่สภาวะพื้นค่ะ โดยพลังงานที่คายลงมานะคะก็จะเป็นอยู่ในรูปของแสงค่ะ แสงก็จะถูกตรวจวัดโดยส่วนของสเปกโตรมิเตอร์และคำนวณผ่าน detector และคอมพิวเตอร์นะคะ สามารถ report ออกมาได้อยู่ในรูปของทั้งเชิงคุณภาพและเชิงปริมาณค่ะ โดยวัสดุที่สามารถใช้ทดสอบในเครื่อง ICP-OES นะคะ อย่างที่แจ้งไปว่าเป็นวัสดุที่หลากหลาย แต่ว่าส่วนวิทย์จะเลือกใช้สีจราจรชนิดน้ำและวัสดุโคพลาสติกค่ะ ทดสอบปริมาณรายการสารห้ามใช้โลหะหนักตะกั่วแคดเมียมและปรอทค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะ ส่วนวิทย์ได้ส่งวัสดุ 2 ชนิดนี้ไปทดสอบยังหน่วยงานภายนอกก็คือสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยค่ะ อย่างที่เราทราบกันว่าผลจากภายนอกค่ะจะเข้ามาก็มีระยะเวลาประมาณหนึ่งทำให้การทำงานของเราเนี่ย อาจจะล่าช้าไปบ้างค่ะ เมื่อเรามีเครื่อง ICP-OES แล้วอะค่ะ ประโยชน์ที่เราจะได้รับก็คือเราสามารถลดระยะเวลาสำหรับการทดสอบได้ค่ะ ควบคุมคุณภาพของวัสดุที่ทำเครื่องหมายบนผิวทางได้ แล้วก็สามารถลดมลภาวะสิ่งแวดล้อมรวมถึงป้องกันอันตรายจากผู้ปฏิบัติงานทางทำเครื่องหมายบนผิวทางได้ค่ะ เครื่องถัดมานะคะเป็นเครื่อง Optical Emission Spectrometer หรือว่าจะเรียกว่าเครื่อง Arc Spark OES ก็ได้ค่ะ เครื่องนี้ก็เป็นเครื่องที่สามารถวิเคราะห์หาปริมาณธาตุที่อยู่ในวัสดุตัวอย่างได้เช่นเดียวกันกับเครื่อง ICP นะคะ โดยเครื่องนี้ค่ะตัวอย่างที่สามารถวิเคราะห์ได้จะต้องอยู่ในรูปของแข็ง เช่น อลูมิเนียม หรือว่าเหล็กโลหะโครงสร้างต่างๆนะคะ จะสามารถนำมาวิเคราะห์หาปริมาณของธาตุที่สามารถบ่งบอกถึงคุณภาพของเหล็กหรืออลูมิเนียมนั้นๆได้ เช่น ซิลิคอน เหล็ก copper แมงกานีส zinc แล้วก็อลูมิเนียมค่ะ โดยตัวเครื่องของเครื่อง OES นะคะจะประกอบไปด้วย 2 ส่วนด้วยกัน ส่วนที่ 1 ค่ะจะมีตรงประตูลูกที่จับตรงนี้ค่ะจะเป็นส่วนของ sample holder เมื่อเปิดประตูออกมาแล้วค่ะจะเห็นว่า sample holder จะมีถาดสำหรับการวางตัวอย่างที่เป็นของแข็งค่ะเราก็จะคว่ำตัวอย่างลงไปบน sample holder จากนั้นจะมีอุปกรณ์ที่จับยึดตัวอย่างไม่ให้ตัวอย่างเกิดการเคลื่อนระหว่างทำปฏิบัติการนะคะ เมื่อเราบรรจุตัวอย่างเรียบร้อย เราจะทำการปิดประตูค่ะ แล้วก็ทำปฏิบัติการ อีกส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนประกอบสำคัญนะคะ เป็นส่วนใหญ่ของเครื่องเลยก็คือส่วนสเปกโตรค่ะ โดยเมื่อเราทำปฏิบัติการนะคะ ตัวทังสเตนอิเล็กโทรดที่อยู่ใต้ของถาดวางตัวอย่างค่ะจะทำการ arc หรือว่า spark ตัวอย่างที่พื้นผิวของตัวอย่างด้วยไฟฟ้าแรงสูงค่ะ จากนั้นอะตอมของธาตุหรือว่าที่อยู่บนพื้นผิวของวัสดุโลหะที่เราวิเคราะห์ค่ะจะถูกกระตุ้นด้วยพลังงานสูง เช่นเดียวกันกับเครื่อง ICP ก็คือถูกกระตุ้นขึ้นไปในสภาวะกระตุ้นและคายพลังงานกลับลงมาค่ะ เราจะวัดพลังงานแสงที่ตัวอย่างหรือธาตุเนี่ยคายออกมาด้วยส่วนสเปกโตรคำนวณด้วย detector ค่ะ แล้วก็รายงานออกมาอยู่ในรูปของเปอร์เซ็นต์สัดส่วนของธาตุต่างๆ ในวัสดุโลหะนั้นๆค่ะ โดยเครื่อง OES หรือว่าเครื่อง Sparking นะคะ จะมีขั้นตอนการเตรียมตัวอย่าง แต่ว่าไม่ยุ่งยากค่ะ คือเราจะต้องทำการเตรียมพื้นผิวของวัสดุโลหะตัวอย่างให้เรียบร้อยก่อน เช่นการขัด หรือว่าการกลึงเพื่อเปิดผิวนะคะ เช็ดให้เรียบร้อยสะอาด ไม่ให้มีตัวออกไซด์ของโลหะ หรือว่าสนิมเกิดขึ้นค่ะ เพื่อป้องกันให้เกิดการ spark ของทังสเตนอิเล็กโทรดบนพื้นผิวได้สมบูรณ์ และก็จะสามารถลดสัญญาณรบกวนได้ค่ะ ตัวอย่างที่ทดสอบด้วยเครื่อง OES ได้นะคะ ก็คือแผ่นอลูมิเนียมโลหะอลลอยค่ะ ก็คือก่อนหน้านี้เราได้ส่งไปทดสอบที่หน่วยงานข้างนอกก็คือกรมวิทยาศาสตร์บริการค่ะ ประโยชน์ที่จะได้รับจากเครื่องนี้นะคะ ก็คือเราสามารถลดระยะเวลาทดสอบสำหรับวัสดุที่เป็นวัสดุโลหะค่ะ สามารถควบคุมคุณภาพได้ แล้วก็ขั้นตอนการเตรียมตัวอย่างในการใช้เครื่อง OES ค่ะไม่ยุ่งยาก แล้วก็ตัวอย่างจะถูกทำลายเพียงแค่ชั้นผิวของตัวอย่างเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นเครื่อง Energy Dispersive X-ray Fluorescence หรือว่าเราจะเรียกสั้นๆว่าเครื่อง EDX นะคะ เครื่องนี้หรือว่าเทคนิคเนี้ยค่ะก็เป็นเทคนิคที่สามารถหาวิเคราะห์ปริมาณของธาตุในองค์ประกอบของวัสดุที่เราสนใจได้เช่นเดียวกันกับเครื่อง ICP และเครื่อง OES นะคะแต่ว่าตัวอย่างที่สามารถวิเคราะห์ได้เครื่องด้วยเครื่อง EDX ได้ค่ะจะหลากหลาย สามารถวิเคราะห์ได้ทั้งของแข็งของเหลวหรือว่าเป็นผง ถ้าตัวอย่างเป็นผงค่ะเราสามารถเอาผงที่ได้ค่ะมาอัดเป็น pellet หรือเป็นเม็ดก็จะสามารถทำการวิเคราะห์ด้วยเครื่อง EDX ได้ค่ะโดยหลักการของเครื่อง EDX นะคะจะมี light source ในที่นี้ก็จะเป็น X-ray source นะคะปล่อย ลำแสงเป็น primary X-ray เข้าไปตกกระทบกับวัสดุตัวอย่างของเรานะคะแล้วตัวอย่างก็จะเกิดการ fluorescent X-ray ขึ้นมาเราก็จะทำการวัด fluorescent X-ray ที่เกิดขึ้นค่ะแล้วก็คำนวณผ่าน detector และคอมพิวเตอร์ค่ะรายงานออกมาได้เป็นทั้งในเชิงคุณภาพแล้วก็เชิงปริมาณค่ะ เทคนิค EDX นะคะใช้ในอุตสาหกรรมที่หลากหลาย เช่นสามารถนำไปใช้ในการปรับปรุงคุณภาพแร่หรือว่าคุณภาพของเหล็กกล้าหรือโลหะได้เช่นกันนะคะ รวมถึงเราสามารถนำมาปรับปรุงนำมาวิเคราะห์ในการหาปริมาณหาค่าสังกะสีที่ชุบเคลือบบนผิวโลหะค่ะ แต่ว่าข้อจำกัดในการหาปริมาณของซิงค์ที่เคลือบบนผิวโลหะค่ะ เราจำเป็นจะต้องทราบถึงเนื้อในของวัสดุที่เราต้องการจะวัดว่ามีธาตุหรือว่าเป็นองค์ประกอบอะไรเป็นองค์ประกอบหลักนะคะ ตัวอย่างที่วิเคราะห์ด้วยเครื่อง EDX ได้ก็จะหลากหลายนะคะ แต่ที่ส่วนวิทย์จะเลือกใช้ก็คือเป็นการหามวลสังกะสีที่เคลือบบนวัสดุโลหะต่างๆค่ะ ประโยชน์ที่จะได้รับนะคะ ก็คือเครื่องนี้สามารถวิเคราะห์ได้สะดวกรวดเร็ว ไม่มีขั้นตอนการเตรียมตัวอย่างที่ยุ่งยากนะคะ ตัวอย่างจะไม่ถูกทำลายค่ะ สามารถวิเคราะห์ได้แม่นยำและที่สำคัญนะคะ คือเครื่องนี้ไม่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์เสริม ไม่ต้องใช้แก๊สอากาศอัดหรือว่าใช้น้ำค่ะ รายงานได้ทั้งในเชิงคุณภาพและเชิงปริมาณเช่นเดียวกันค่ะ เครื่องถัดมานะคะก็คือเครื่อง Ultraviolet Spectrometer หรือว่าเครื่อง UV Spectrometer นะคะ หลักการของเครื่องนี้ค่ะเป็นเทคนิคที่อาศัยการดูดกลืนแสงของสารในช่วง UV และช่วง Visible ค่ะทำให้สามารถคำนวณหาปริมาณของสารที่ดูดกลืนแสงในช่วง UV และ Visible ได้ค่ะ โดยหลักการนะคะก็คือเราจะใช้ light source ปล่อยแสงในที่นี้ light source ก็จะเป็น deuterium lamp และ tungsten lamp นะคะ ปล่อยผ่าน grating เข้าไปที่ตัวอย่าง ตัวอย่างในที่นี้ก็จะเป็นสารละลายที่ถูกบรรจุใน cuvette นะคะ เมื่อตัวอย่างได้รับพลังงานกระตุ้นจาก light source ค่ะจะเกิด electron transition ขึ้นไปที่สภาวะกระตุ้นเช่นกัน แล้วก็กลับคายพลังงานกลับลงมาในสภาวะพื้นค่ะ โดยพลังงานแสงที่ถูกคายออกมาค่ะ จะถูกตรวจวัดโดย detector ซึ่ง detector ค่ะจะสามารถรายงานค่าได้อยู่ 2 แบบนะคือค่าเป็นค่าความส่งผ่านหรือว่าเปอร์เซ็นต์ transmittance นะคะ หรือค่า absorbance ค่าการดูดกลืนแสงของสารค่ะ โดยค่าการดูดกลืนแสงของสารนะคะ จะมากหรือว่าจะน้อยเนี่ยจะขึ้นอยู่กับ กฎของเบียร์และลัมเบิร์กค่ะคือจะขึ้นอยู่กับค่าสัมประสิทธิ์การดูดกลืนแสง ความกว้างของ path length แล้วก็ค่าความเข้มข้นของสารตัวอย่างค่ะ ดังนั้นเราจึงสามารถเอาค่า absorbance นะคะมาคำนวณกลับหาค่าความเข้มข้นของสารที่เราต้องการทราบได้ค่ะ แต่ว่าเทคนิคนี้ค่ะจะมีข้อจำกัดอยู่ที่ว่าตัวอย่างที่สามารถวิเคราะห์ด้วยเครื่อง UV visible ได้ค่ะจำเป็นจะต้องดูดกลืนแสงในช่วง UV และ visible ค่ะ ถ้าหากว่า ตัวอย่างสารนั้นๆนะคะไม่สามารถดูดกลืนแสงในกลุ่ม UV และ visible ได้ค่ะจำเป็นจะต้องนำไปทำปฏิกิริยากับ reagent ในเป็นกลุ่มสารในกลุ่ม chromophore ก่อน เช่น การวิเคราะห์หาปริมาณโครเมียมเฮกซาวาเลนต์ในสีและวานิชนะคะโดยโครเมียมเฮกซาวาเลนต์จัดอยู่ในกลุ่มสารห้ามใช้ ซึ่งเป็นอันตรายต่อผู้ใช้งานแล้วก็มลภาวะนะคะ เนื่องจากเป็นสาร carcinogen ค่ะ โดยโครเมียม six อะค่ะจะทำปฏิกิริยากับไดฟีนิลคาร์บาไซด์ที่เป็น chromophore เกิดการ form complex โครเมียม six ให้สารละลายสีชมพูอ่อนค่ะ จากนั้นเราจึงจะสามารถ วัดค่า complex โครเมียม six ด้วยเครื่อง UV visible ได้ค่ะ วัสดุที่ส่วนวิทย์จะใช้ทดสอบด้วยเครื่อง UV visible นะคะ จะเป็นวัสดุโคพลาสติกค่ะ รายการทดสอบก็คือหาปริมาณของโครเมียมเฮกซาวาเลนต์โดยก่อนหน้านี้เราก็ได้ส่งตัวอย่างวัสดุโคพลาสติกอะค่ะ ไปทดสอบที่สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยค่ะ ประโยชน์ที่ได้รับจากเครื่อง UV visible นะคะก็คือเช่นเดียวกันกับเครื่องอื่น ๆ ที่ผ่านมาก็คือลดระยะเวลาสำหรับการทดสอบวัสดุ ควบคุมคุณภาพของวัสดุจราจรสำหรับการทำเครื่องหมายบนผิวทางค่ะ แล้วก็สามารถป้องกันอันตรายสำหรับผู้ปฏิบัติงานหรือผู้สร้างเครื่องหมาย บนผิวทางได้ค่ะ
สำหรับเครื่องต่อไปนะครับจะเป็นเครื่อง Gas Chromatography Mass Spectrometry นะครับ โดยสำหรับเครื่องนี้นะครับจะอาศัยหลักการ Chromatography ซึ่งเป็นหลักการในการแยกสารในสารผสมต่างๆนะครับ ออกจากกันนะครับ โดยอาศัยคุณสมบัติที่แตกต่างกัน อย่างเช่น ขนาดของโมเลกุล หรือว่าประจุของโมเลกุลนะครับ ซึ่งตัวเครื่องนี้นะครับจะอาศัยสารด้วยกัน 2 เฟสนะครับ เพื่อแยกสารออกจากกันนะครับ ประกอบด้วย mobile phase หรือเฟสเคลื่อนที่นะครับ มีหน้าที่นำพาสารที่เราต้องการแยกนะครับ ไปยัง detector นะครับ และจะมี stationary phase นะครับ ซึ่งจะทำหน้าที่แยกสารนะครับออกจากกันนะครับ โดยสำหรับตัวเครื่องนะครับ จำเป็นต้องอาศัยแก๊สในการทำงานนะครับ โดยในที่นี้นะครับ เราใช้แก๊สฮีเลียมในการทำงานนะครับ โดย ตัวแก๊สครับจะนำพาสารที่เราต้องการจะวิเคราะห์นะครับนำเข้าผ่าน injection port นะครับ ผ่านไปยังคอลัมน์ที่ในห้องคอลัมน์จะมีห้อง oven อยู่นะครับทำหน้าที่ควบคุมอุณหภูมิ เพื่อให้ได้อุณหภูมิทดสอบตามที่กำหนดไว้ ครับเพื่อทำการแยกสารองค์ประกอบต่างๆ ในสารผสมนะครับ ออกจากกันเพื่อผ่านไปยัง detector นะครับ โดยสำหรับเครื่อง GCMS นะครับ ตัว part ของ GC ก็คือมีหน้าที่แยกสารของสารผสมนะครับออกจากกัน และจะมีในส่วนของ mass spectrometry นะครับที่ทำหน้าที่วิเคราะห์ว่าสารที่แยกออกมาได้ในแต่ละชนิดนะครับ มันคือสารชนิดใดนะครับ โดยสำหรับตัว mass spectrometry ครับจะมีตัว ionization unit นะครับในการทำให้โมเลกุลของสารชนิดต่างๆนะครับ แตกตัวออกจากกันนะครับ แล้วก็ให้สารนะครับเกิดเป็นประจุชนิดต่างๆนะครับ ของโมเลกุลที่แตกตัวออกมานะครับ โดยเราข้อมูลที่ได้จากเครื่อง GCMS นะครับ จะถูกแปลผลมาเป็นโครมาโตแกรมนะครับ แล้วก็ในแต่ละช่วงเวลาของโครมาโตแกรมนะครับ จะมี mass spectrum อยู่นะครับ ซึ่งจะทำให้เราสามารถวิเคราะห์ได้ทั้งเชิงปริมาณและคุณภาพของสารผสมต่างๆนะครับ ที่เรานำมาวิเคราะห์ได้นะครับ ได้อย่างถูกต้องและแม่นยำนะครับ โดยสำหรับเครื่อง GC-MS นะครับ วัสดุที่เราจะนำมาทดสอบนะครับ ก็จะมีในส่วนของสีจราจร สีจราจรชนิดน้ำรวมถึงวัสดุโคพลาสติกนะครับ ซึ่งสำหรับประโยชน์ที่จะได้รับครับสำหรับว่าวัสดุทั้งหมด 3 รายการที่ยกขึ้นมานะครับ เราจะนำมาทดสอบในรายการของสารอินทรีย์ระเหยง่ายหรือว่า VOC นะครับ ซึ่งเป็นสารที่มีอันตรายต่อสุขภาพของผู้ใช้งานนะครับ รวมถึงผู้ทำงานด้วย ซึ่งการที่เราวิเคราะห์ค่า VOC นี้จะทำให้เราสามารถลดผลกระทบต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อมได้นะครับ แล้วก็ในรายการทดสอบ VOC นี้นั้นเราไม่จำเป็นที่จะต้องส่งไปยังทดสอบยังหน่วยงานภายนอกแล้วอย่าง สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยนะครับ แล้วก็ทำให้เราสามารถนำมาเพื่อสนับสนุนงานวิจัยอื่นๆได้นะครับ เนื่องจากว่าเป็นเครื่องมือชั้นสูงนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นเครื่อง High Performance Liquid Chromatography นะครับ โดยเครื่องนี้นะครับ หลักการทำงานก็จะเหมือนกับในเครื่องของ GCMS นะครับ เพียงแต่ว่าในส่วนของ part Mobile Phase หรือว่าเฟสเคลื่อนที่นะครับ จะเปลี่ยนจากที่ต้องใช้แก๊สนะครับ เป็นของเหลวนะครับ ซึ่งสำหรับเครื่องนี้นั้นจะนำมาเพื่อใช้วิเคราะห์องค์ประกอบของ Asphalt นะครับ ซึ่งสำหรับวัสดุที่จะนำมาใช้ทดสอบกับเครื่อง HPLC นะครับ ก็จะเป็นในสารในกลุ่มของวัสดุ Asphalt Cement นะครับ รวมถึงว่า Asphalt Cement ที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ ที่รีไซเคิลกลับมานะครับ แล้วก็รวมถึง Rejuvenator Asphalt นะครับ ซึ่งประโยชน์ที่จะได้รับจากเครื่องนี้นะครับ ก็ทำให้เราสามารถประเมินคุณสมบัติของ Asphalt นะครับ ที่เหมาะสมว่าคุณสมบัติที่ดีของ Asphalt ที่จะนำกลับมาใช้งานใหม่อีกครั้งเนี่ยครับ เราควรจะมีคุณสมบัติอย่างไรว่ามีองค์ประกอบสารอย่างไรนะครับ จะทำให้เราเก็บข้อมูลได้ว่า Asphalt ดังกล่าวเนี่ยครับที่ดีเนี่ยมันควรมีองค์ประกอบของอะไรบ้างนะครับ ประเมินว่า Asphalt ที่ดีเนี่ยควรเป็นยังไง แล้วก็รองรับงานวิจัยที่เป็นชั้นสูงได้นะครับ เพิ่มเติมได้ สำหรับเครื่องถัดมานะครับ จะเป็นเครื่อง Asphalt Centrifuge Extractor นะครับ เครื่องแยก Asphalt ออกจาก Premix Asphalt นะครับ โดยจะทำงานโดยให้แรงเหวี่ยงกับ Premix Asphalt นะครับ เพื่อให้ตัว Asphalt นี้ครับแยกออกจากตัวหินนะครับออกจากกัน เพื่อจะวัดองค์ประกอบว่ามีเปอร์เซ็นต์ของ Asphalt ใน Premix อยู่เท่าไหร่นะครับ โดยวัสดุที่เราจะทดสอบก็จะเป็นตัวยางมะตอยผสมเสร็จ Premix นะครับ ก็คือจะทำให้เราได้มีการทดสอบที่ถูกต้องแม่นยำแล้วก็รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ
สุดท้ายนี้นะคะจะขอ wrap up ประโยชน์ที่ได้รับจากการที่เราได้รับการสนับสนุนเครื่องมือมานะคะ ก็คือข้อที่1เนี่ยเราสามารถพัฒนาระบบการควบคุมคุณภาพของวัสดุที่ใช้ในงานทางในระดับโครงสร้างของวัสดุได้ค่ะ ข้อ2นะคะสามารถลดระยะเวลาในการทดสอบ แล้วก็สามารถวิเคราะห์ทดสอบวัสดุได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ ข้อที่3นะคะมีความสามารถในการทดสอบของวัสดุที่มากขึ้น รวมถึงสามารถรองรับวัสดุหลากหลายมากยิ่งขึ้นค่ะ ข้อ 4 นะคะ สามารถรองรับและสนับสนุนการวิเคราะห์คุณภาพของวัสดุใหม่ๆ ที่นำมาใช้ในงานทางได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ และสุดท้ายนะคะ รองรับการจัดทำมาตรฐานความสามารถของห้องปฏิบัติการ ตามระบบ ISO IGC 17025 ค่ะ
ก็สำหรับท่านใดนะครับ มีข้อสงสัยเกี่ยวกับว่าเครื่องไหนสามารถทดสอบกับวัสดุใดเพิ่มเติมได้บ้างนะครับ สามารถสอบถามได้ที่ผอ.หันษามีประดิษฐ์ได้เลยนะครับ หรือสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 23612 นะครับ ก็ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ